สวัสดีค่ะ พบกับเม้งแดงชาแนลค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้หาเห็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้มากับแม่แล้วก็มากับพี่สาวค่ะ แยกกันหาเด้อค่ะพี่น้อง บ่าวเม้งเฮ็ดงานคือเก่าค่ะ พ้อละจ้าพี่น้องจ้า มา มา มาเก็บเห็ดนำกันกับหนูแดงจ้า นี่จ้า สิ่งที่เจอ สวยงามปะจ้า เนี่ย นี่จ้า เดี๋ยวหนูแดงจะเก็บออก ปึ๊บ นี่จ้า นี่ดอกหนึ่งจ้า ป๊าด นี่จ้า พี่น้องจ้า ไป ลงตาจ้า มาลุ้นมาหาซอยหนูแดงแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า นี่จ้า ดอกหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า อุ้ย เนี่ย ขางามๆเลยจ้า อู้ พี่น้องจ้า ดอกนั้นเน่า ดอกนี้เน่าจ้า อุ้ย เป็นตาเสียดายบ่จ้า อุ้ย เน่าสองดอก นี่จ้า ดอกนี้ก็เน่า เนี่ย เห็ดไข่เด้อจ้า เบิ่งนี่ ดอกนี้ใหญ่แฮง เน่าทิ้งซื่อๆเลยจ้าพี่น้องจ้า บ่มีคนฮู้ บ่มีคนเห็นเนาะค่ะ บ่มีใครเข้ามา นี่ก็เน่า นี่ก็เน่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งยะ เห็ดเน่าทิ้งสามดอก ป๊าด พี่น้องจ้า เห็ดเน่า อุ้ย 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 ยังโชคดีนะ หนูแดงยังพ้อดอกหนึ่งอยู่นะจ้ะ ไปจ้า หาต่อจ้าพี่น้องจ้า พ้ออีกแล้วจ้า จุ่มใหญ่งามๆจ้ะ จุ่มสวยงามมากค่ะ จ้า มาเก็บเห็ดถ่านดอกหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า เห็ดถ่าน อ่อนๆเลยจ้า ไป เก็บนำกันกับหนูแดงเด้อจ้าพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่ามื้อนี้หนูแดงจะหมานบ่น้อจ้า ไปจ้า หาเห็ดถ่านนำกันจ้าพี่น้อง หนึ่งจ้า ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้า เห็ดถ่าน บ่ทันแก่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ดอกเพิ่นยังงามอยู่เลยนี่ เห็ดถ่านดอกงามๆเลยจ้า ไป เดี๋ยวไปลุ้นกับหนูแดงต่อเนาะจ้า ว่ามื้อนี้หนูแดงจะหมานบ่เนาะจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า หนูแดงเจออีกแล้ว บาด จุ่ม เบิ่งจุ่มเด้อจ้า จุ่มสวยไหมคะ จุ่มงามๆเลยจ้าพี่น้องจ้า จุ่มสวยงาม มาจ้า มาเก็บเห็ดกับหนูแดงเด้อจ้า ขออภัยนำแน่เด้อจ้า เก็บเองถ่ายเอง อาจสิมีสั่นมีล้วนแน่ นี่ค่ะ ดอกงามๆใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า ลงตา ไปจ้า ไปลุ้นกับหนูแดงต่อเลยจ้า ว่าหนูแดงจะหาหมานบ่น้อมื้อนี้ มีอีกบ่น้อ มาจ้า มาลุ้นนำกันจ้าพี่น้องจ้า สองจุ่มจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า สวยงาม มื้อนี้ได้แต่จุ่มๆเลยจ้าพี่น้องจ้า ไป ลงตาจ้า จ้า หนูแดงพ้อเห็ดปวกแดงน้อยจ้า คือสิความแต่ออกแล้วจ้าพี่น้องจ้านี่ ปวกแดง ขุด งัดได้หลายอันอยู่จ้า แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่ามัน หนูแดงคิดว่ามันบ่ได้หลาย นี่จ้ะ คิดว่าแต่มันสิบ่หลาย นี่จ้ะ นี่ ที่หนูแดงงัดออกเนาะ เนี่ย ประมาณนี้จ้ะ ที่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปลงตาจ้ะ เดี๋ยวหาต่อจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ เดี๋ยวหนูแดงจะเห็ดปวกแดงให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้า หนูแดงพ้ออยู่หม่องนี้ สองอย่างจ้า เห็นบ่น้อจ้าพี่น้องจ้า นี่ อุ้ย อันนี้สงสัยหนูแดงเหยียบจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้า จ้า งัดขึ้นจ้า นี่จ้า เห็ดปวกแดง มันๆ จ้าพี่น้องจ้า ได้เห็ดปวกแดงแล้วจ้า จ้าพี่น้องจ้า พ้อเห็ดปวกตากอีกดอกหนึ่งจ้า เอ้า โอ้ย นี่จ้ะ เห็ดปวกตาก ดอกหนึ่งจ้า ไปจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า หนูแดงพ้ออีกแล้วจ้า เห็ดไค นี่จ้า นี่จ้า ขาใหญ่ๆ เลย โอ้ย ง่าไม้ตกใส่หัว หอย โอ้ย นี่จ้า พี่น้องจ้า ไปจ้า เดี๋ยวไปลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้กะหมานอยู่จ้าพี่น้อง ได้เห็ดปวก เห็ดถ่าน เห็ดไคจ้า เห็ดรวมเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้จ้า แล้วก็ได้หน่อไม้ไปแกงนำเนาะจ้าพี่น้องจ้า
ขอในหลวงพ่อ
ขอในหลวงพ่อเพิ่นให้เอาไปแกงกินได้ค่ะ นี่จ้า ที่ได้มื้อนี้เนาะจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปรับชมให้แน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า เข้าไปเป็นกำลังใจให้หนูแดงกับบ่าวเหม่งแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า เมือบ้านละค่ะ ไปแม่เมือบ้านจันจ้า
ไปจ้า สวัสดีค่ะ
เมือบ้านละ
กลับบ้านแล้ว คนหลายโพด
คนหลายค่ะ
หาบ่ทันเขา
เมือบ้านละค่ะ ฝนสิตกค่ะ สวัสดีค่ะ